10 เรื่องของร้านกาแฟเปอร์เซ็นต์ Arabica ที่จริงๆ แล้วอ่านว่า Arabica เฉยๆ เรื่องแรกเคนเนตโชจิเจ้าของ Arabica เนี่ยเป็นลูกชายคนโตของครอบครัวที่ทำธุรกิจ trading ค่ะ เรื่องที่ 2 เคนเนตถือเป็นแฟนคลับตัวยงของ Starbucks เรื่องที่ 3 เคนเนตโชจิซื้อเกาะที่ฮาวาย และเพาะพันธุ์เมล็ดกาแฟและค้าขายกาแฟดิบจากทั่วโลก เรื่องที่ 4 เขากลายเป็นผู้จัดจำหน่าย Slayer Espresso ในญี่ปุ่น เป็นผู้ส่งออกเครื่องคั่วกาแฟรายเดียวของแบรนด์ Tornado King เป็นผู้จัดจำหน่ายเครื่องชงและอุปกรณ์ชงกาแฟ Chemex ในเอเชีย เรื่องที่ 5 เคนเนตโชจิเปิด Arabica สาขาแรกที่ฮ่องกง เรื่องที่ 6 หลังจากเปิดสาขาแรกได้ไม่นาน เคนเนตโชจิก็ตัดสินใจเปิดสาขา flagship store ที่ประเทศญี่ปุ่น เรื่องที่ 7 จริงๆ แล้วชื่อร้านเนี่ยอ่านว่า Arabica เฉยๆ ส่วนรูปเปอร์เซ็นต์เขามองว่าเครื่องหมายนี้เนี่ยทำให้นึกถึงเมล็ดกาแฟตอนที่ยังเป็นผลเชอรี่ที่อยู่บนกิ่งไม้ เรื่องที่ 8 จุดแข็งของ Arabica เนี่ยอยู่ที่เมล็ดกาแฟที่มีคุณภาพ เรื่องที่ 9 เคนเนตต้องการให้ Arabica อยู่ในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของวัฒนธรรม อย่างการเลือกเปิดสาขาที่เกียวโตก็เพราะว่าเป็นเมืองเก่าแก่และมีเรื่องราวทางวัฒนธรรมมากมาย หรือแม้แต่การมาเปิดสาขาในประเทศไทยที่ไอคอนสยาม ซึ่งแม่น้ำเจ้าพระยาก็ถือเป็นสายน้ำที่ก่อกำเนิดวิถีชีวิตกับวัฒนธรรมไทย และเรื่องสุดท้ายแม้ไม่ได้มีเมนูมากมาย แต่เคนเนตเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับมาตรฐานของรสชาติกาแฟ ที่ไม่ว่าจะไปดื่มกี่สาขาก็จะต้องได้รสชาติกาแฟเดียวกัน